ไข้ของเห็นไหมครับคนไข้ พี ซี ซี พี ซี ยู เห็นไหมนะครับอืม กดปุ่ม เอฟ ห้า ปั๊บแสดงผลงานเลยจ้าอย่างนี้ชัดไหม โอเคเนาะนะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งจะไม่มี ใช่ไหมอ่านะครับ สรุปให้แล้ว หมอฟันทาฟลูออไรด์อัลตราซาวด์ ขัดฟัน เอ เอ็น ซี แปปซีเมีย เอฟ พี น้อยกว่าอายุยี่สิบ มีอะไรวะ เอ็น ซี ดี Screen เอ็น ซี ดี Screen ยังไม่คืนรายชื่อให้แต่สามารถ audit ช่วยได้ก่อน หนึ่งดอก ฤดูการทำ เอ็น ซี ดี Screen คือช่วงไหนถึงเดือนไหนที่ควรทำตุลาเขียนโครงการ ให้หรูๆเลทๆที่สุดอ่ะเริ่มพฤศจิกาเพราะตุลาเนี่ยเขียนโครงการอยู่งบยังไม่อนุมัติยังไม่นัดกลุ่มเป้าหมายยังไม่เคลียร์ประชากรยังไม่เสร็จใช่ป่ะอาจจะ delay มาหน่อยใช่ไหมเพราะผมให้คุณเคลียร์เดือนกรกฎาคมจนถึงตุลาใช่ป่ะนะครับเพราะหนึ่งตุลาเนี่ยบางคนอาจจะยังเคลียร์ไม่เสร็จเหลือสักสองสามหมู่เคลียร์ไม่เสร็จเนาะอนุญาตให้ใจดีให้หนึ่งพฤศจิกาควรจะเคลียร์ประชากรให้เสร็จละตายหายย้ายที่อยู่ type area หนึ่งกับสามสิบเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วหรือยังอสมดีดออกหรือยังบางคนเคยเป็น type หนึ่งกับสามอยู่อสมแต่ตอนนี้เขาลาออกไปแล้วใช่ไหมก็ไม่เอาอสมออกจาก Hot เอ็กซ์ พี วี ซี ยู ตัวชี้วัดก็เป็นอสมอยู่อย่างนั้นมาส่งข้อมูลสี่สิบสามแฟ้มขึ้นไปในแถบตำแหน่งในชุมชน ใช่ไหมครับปีที่แล้วสำรวจไม่พิการปีนี้ดันเป็นผู้พิการใช่ป่ะแถบความพิการก็ไม่ได้ก่อ อะไรอย่างเงี้ย ต้องทำวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบกันยาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาที พอวันที่หนึ่งตุลาปุ๊บเป็นเป้าหกสี่ แต่สิ่งที่เขาสวนกวางจะไม่เหมือนคนอื่นคือจะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมไม่ได้แล้วต้องเริ่มพรุ่งนี้เช้า นะครับมองในแง่ดีโคตรดีและโคตรเจ๋งมองตรงเผลอๆวันหน้าคุณอาจจะแซงทั้งจังหวัดก็ได้ เชื่อเพราะว่าเขาสำรวจแค่อัปเดตแต่คุณเล่นซะเริ่มใหม่เลยอะ ใช่ไหมล่ะมองโลกในแง่ดีดิโคตรดีเลยนะเพราะถือว่าเริ่มใหม่ คนไข้ทุกคนฉันสามารถไปเคาะตามหลังคาเรือนถ่ายรูปทีละคนแนบโฟลเดอร์เลยก็ได้ เพราะกูที่ถ่ายอยู่เนี่ยมีเป็นคนไทยจริงๆมีบัตรประชาชนจริงมีทะเบียนบ้านจริงเป็น type area หนึ่งจริงอยู่บ้านหลังนี้จริงเอามือจับเป็นสัตว์เลือดอุ่นอยู่ยังไม่ตาย นะครับผมโอเคไหมแล้วเอามากรอก manual เลยทีละคนคนคนจนครบ เจ็ดพัน คนน่ะ บางคนหายย้ายที่อยู่ก็ไม่ต้องเอามาใส่เลยใช่ไหม เอาเฉพาะครั้งแรกที่เราเซตครั้งแรกนะครับจะได้เฉพาะคนที่อยู่เท่านั้นเลย อืมฉะนั้นถ้าทำตัวดีจะมีอันนี้ให้ นักบัญชีเดี๋ยวเราเริ่มเที่ยงถึงบ่ายโมง เอาข้าวมากินเรียนต่อเลย นะครับผม ถ้าไม่งั้นนะตัดหนี้ไม่ทัน แต่ทุกอย่างก่อนตัดหนี้เห็นด้วยกับผมไหมต้องสอนทุกอย่างให้เสร็จก่อนจะได้เห็นผังที่มาแล้วคุณจะบอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้คุณก็ได้เห็นไงว่าเฮ้ยสิ่งที่อาจารย์สอนอ๋อกูได้รายตัวละอ๋อเงินโอนมานี่กูรู้สักทีว่าเป็นใคร ตั้งแต่เมื่อวานจนตอนนี้คุณเห็นรายตัวทุกคนไหมที่ผมสอนรายตัวทุกคน นี่แหละครับนักบัญชีโรงพยาบาลต้องตอบคนไข้ให้ได้ทุกเซฟ อืมเพราะทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นลูกหนี้ ใช่ไหมอ่านะครับ Palliative Care มีที่ใคร เออ ลืมอีกหนึ่งกล้อง Palliative Care เนาะ อะไรก็ตาม แซด ห้าหนึ่งห้า จบ คีย์เข้า e เคม คีย์ไวก็ เก้าพัน ช้าลงไปก็เหลือ สี่พัน ดึงให้แล้วนะจ๊ะ ถามต่อ Palliative Care แซด ห้าหนึ่งห้า ไปเฉียนที่ Hot เอ็ก พี หรือ Hot เอ็ก พี พี ซี ยู Hot เอ็ก พี โรงพยาบาลนะอ่าตอนนี้ผมจะเพราะว่าถ้าถ้าเชื่อม Hot เอ็ก พี พี ซี ยู ผมต้องเปิด RCM ขึ้นมาใหม่แล้วไปเชื่อม Hot เอ็ก พี พี ซี ยู มาสอนแต่นี้ถ้าคีย์ใน Hot เอ็ก พี ก็จบถูกแล้วที่เปิด Hot เอ็ก พี นะครับเราก็จะดึงข้อมูล อาจารย์เจนบอกว่าให้เอาข้อมูลตั้งแต่หกหนึ่งเลยที่มาตายในปีนี้กวาดเคลมได้หมด ตั้งแต่วันที่คุณเยี่ยมก็คือวันที่ แซด ห้าหนึ่งห้า ที่ใส่ไปใน Hot เอ็ก พี แหละนะครับเพราะเกณฑ์การจ่ายเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเมื่อก่อนเยี่ยมคีย์เคลมจ่ายเยี่ยมคีย์เคลมจ่ายเดี๋ยวนี้เยี่ยมคีย์เคลมยังไม่จ่ายต้องรอตายก่อนค่อยจ่าย ใช่ไหมฉะนั้นไปเยี่ยมปุ๊บก็เอาหมอนอุดจมูกแม่งเลยแล้วก็มาคีย์นะครับผมนะครับก็จะได้เป็นตังค์เลยนะครับ อ่านะครับฉะนั้นนะครับข้อมูลตั้งแต่หนึ่งปีงบหกหนึ่งคือหนึ่งตุลาหกศูนย์จนถึงวินาทีนี้ที่คุณเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสะสมไว้ถ้ามาตายในปีงบนี้กวาดเคลม จะได้ตังค์ตั้งเท่าไหร่ ไปดูกัน แซด ห้าหนึ่งห้า ผมติ๊กหกสามเอาแค่หกสามก่อน กดขึ้นมา รายชื่อนี้มาจากการคีย์ไปใน Hot เอ็ก พี ด้วย แซด ห้าหนึ่งห้า ในหน้าผลวินิจฉัยของทุกโต๊ะทำงานทุกหน้าจอที่ทำงาน นับหมด นะครับผม นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่งหกสอง ร่วมกับ แซด ห้าหนึ่งห้า ไอ หนึ่งหกสี่ ไอ หกสี่ ร่วมห้า E นะครับ C มะเร็งใช่ไหมนู่นนี่นั่นใช่ป่ะร่วมกับ แซด ห้าหนึ่งห้า จะดึงรายชื่อมาก่อนโจทย์คือผมจะดึงรายชื่อทุกคนที่มี แซด ห้าหนึ่งห้า ไม่ว่าจะเป็น Principal Comorbid Complicate Other หรือ External Cause จะดึงมาก่อน ดึงมาก่อนเสร็จปุ๊บมากรองต่อว่าใน Hot เอ็ก พี เนี่ยห้องบัตรเนี่ยถ้าคนไข้ตายแล้วจะเป็นบรรทัดสีแดงคือตายสถานะเป็น Y ถ้ายังไม่ตายมีชีวิตอยู่สถานะเป็น N แสดงว่าคนที่ตายแล้วนะครับเอาคนตายแล้วไปดูด้วยว่าคีย์ใน e-claim ยังถ้ายังไม่คีย์กวาดเคลมให้หมด เงิน palliative จะกลับมาอีกเท่าไหร่ หลักแสนนะจ๊ะ รู้ไหมทำไมผมถึงรู้เลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณเคลมแล้ว แล้ว อาร์ อี พี ตอบมาบรรทัดนี้ต้องเป็นสีเหลืองคือคนนี้ได้ตังค์แล้ว แต่อันนี้ยังมีแค่ขาวกับแดงอยู่ แสดงว่าวันนี้เราจะได้เงินตั้งเท่าไหร่ นะครับอ่าคนเคลมก็เป็น ยู ซี เพราะว่าเพราะว่าอ่าขอโทษทีเมื่อกี้ผมแสดงทุกสิทธิ์เดี๋ยวเราจะต้องติ๊กเฉพาะสิทธิ์ ยู ซี เนาะอ่านะครับเฉพาะสิทธิ์ ยู ซี ปึ๊บตุ่มตรงนี้เห็นไหมครับ นี่คนไข้เป็น ยู ซี ไหมใช่ ยู ซี ทั้งหมดเลยเห็นไหมครับอ่าคนไหนตายแล้ว ถ้าเกิดคุณได้มีการ เคลมแล้วแล้วมีเงินกลับมาแล้วใช่ไหมครับ อาร์ อี พี ตอบกลับมามันจะเป็นบล็อก palliative care ว่ามีการโอนเงินมาใช่ปะเมื่อคุณนำเข้าบรรทัดนี้จะเป็นสีเหลืองว่าส่งเคลมแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ได้ส่งเคลมแสดงว่าสีแดงสามารถเอาไปเคลมได้หมดเลย ปีหกสามจะได้เท่าไหร่ ต่ำที่สุดแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดคือ สี่พัน บาท สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สาม สอง สี่ สี่ สี่หมื่นบาทแล้ว นี่ผมมานั่งเล่นโรงพยาบาลคุณสองวันหาเงินให้คุณเท่าไหร่แล้วเนี่ย แตะล้านแล้วครับ แตะล้านแล้ว คือตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเที่ยงคืนก็กวาด clopidogrel อีกกวาดนู่นนี่นั่นอีกใช่ไหม แล้ววันนี้อีกล่ะ แตะล้านแล้ว ถ้าอยู่สักอาทิตย์มันจะได้เท่าไหร่ นะครับผม จบปีหกสามคือกี่คน ต่อมาผมติ๊กปีหกสองอีก อ่ะหกสองนี่น่าก็จะได้อยู่ครับผมเปิดขึ้นมาเลย นี่ ถ้าคุณเคลมต้องเป็นสีเหลือง ถ้าคุณบอกว่าเคลมแล้วยืนยันแล้วคุณเอาบัตรประชาชนหรือว่า เอช เอ็น คนนี้ไปเช็คหน้าเว็บ ถ้าคนนี้เคลมแล้วแต่ต้องมีเลข อาร์ อี พี และโหลด อาร์ อี พี ฉบับนั้นมาไปบล็อกช่องไปมอง Excel ใน Field Palliative Care ถ้ามีการจ่ายตังค์ตรงนี้นำเข้าจะต้องเหลือง ถ้าอย่างนี้แสดงว่ายัง เดี๋ยวพากวาดเคลมของ หกสอง กับ หกสาม หกสอง ยิ่งเยอะกว่า หกสาม แค่นี้ก็กี่แสนแล้ว นะ สิ่งแต่สิ่งที่เป็น gap คืออะไรรู้ไหมครับ คนเยี่ยมกับคนเคลมคุยกันน้อยเกินไป เพราะเวลาเคลมเขาต้องเอาข้อมูลวันที่เยี่ยมไปกรอกด้วยใน End of Life แต่คนไปเยี่ยมไม่ได้มาบอกงานเคลม งานเคลมไม่มีข้อมูลการเยี่ยมครับ มีแต่วันที่ลง Diag แซด ห้าหนึ่งห้า วันที่ Diag มี แต่วันที่เยี่ยมไม่มี มันเลยทำให้ save นั้นเคลมไม่ได้ คนไปเยี่ยมจงมาบอกงานเคลมทุกคนที่คุณไปเยี่ยมด้วยว่า วันนี้หนูไปเยี่ยมคนนี้มา วันที่เยี่ยมวันนี้ ด้วย Palliative Care เพราะว่าช่องนี้ผมจะเปิดโปรแกรม eClaim ให้ว่า save นี้กว่าจะได้ตังค์นะครับผมเขาใช้ช่องนี้ นะครับอ่าเมนูผู้ป่วยนอก เมนูผู้ป่วยนอก แล้วก็แถบนี้ครับปึ๊บเอามาสักคน เห็นไหมครับ วันที่เยี่ยมบ้าน ช่วงนี้ผมอาจจะอ้างแทนงานเคลมก็ได้ที่หนูไม่เคลมเพราะว่าคนไปเยี่ยมไม่เอาวันเคลมมาให้หนูอ่ะวันเยี่ยมมาให้หนูค่ะ มีแต่วันที่แถบแรกคือมีแต่วันที่เฉียน แซด ห้าหนึ่งห้าคือวันที่รับบริการค่ะ แต่หนูไม่มีวันที่เยี่ยมค่ะ ฉะนั้นเมื่อไปเยี่ยมต้องเอาวันที่เยี่ยมมาด้วย เห็นไหมนะครับถึงจะได้ตังค์ สี่พัน ถึง เก้าพัน บาท ได้อีกตั้งเท่าไหร่ และ ผมไม่เชื่อว่าสีขาวเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะตายจริงๆแล้วแต่ไปตายที่อื่น แต่ฮอตอีกทีมีชีวิตอยู่ไง เก็ตไหมแสดงว่าผมจึงดึงบัตรประชาชนให้คุณเอาสีขาวไปตรวจสอบสิทธิ์หน้าเว็บให้หน่อยว่าตายหรือยัง
ตายแล้วค่ะ ตายไป
เห็นไหมตังหายไปเท่าไหร่แล้วตายที่สวชแล้ว พี ยู รู้แล้วแต่ว่าห้องบัตรยังไม่รู้ว่าตาย ก็ต้องปรับห้องบัตรว่าเป็นตายใช่ไหมและเอาไปเคลมใช่ไหม จะได้ตังกลับมาอีกเท่าไหร่ คุณบอกว่าตายแล้วนะคุณบอกว่าตายแล้วคุณบอกว่าตายแล้วผมเอาบัตรประชาชนไปค้นห้องบัตรให้คุณดู